มินพีชญาโดนแซะเจ็บ หลังตัดต่อหน้าใส่แทนลิซ่าBlackpink ต้องบอกเลยว่านาทีนี้ชื่อของเธอมาแรงจริงๆสำหรับไอดอลสาวสัญชาติไทยลิซ่าBlackpink หรือลิซ่าลลิสามโนบาลเพราะหลังจากที่วันนี้ 10 กันยายนเพลงไตเติ้ลลาลิสาโซโล่เดี่ยวครั้งแรก ของเธอได้ถูกปล่อยออกมาสาวบลิงทั้งไทยและต่างประเทศฮือฮากันยกใหญ่ขณะที่ตามหน้าฟีดต่างๆ ก็จะเห็นเหล่าอินฟลูเอนเซอร์รวมถึงคนบันเทิงดาราเซเลบริตี้ทั่วฟ้าเมืองไทยต่างพร้อมใจแห่ cover เป็นลิซ่ากันรัวๆ และหนึ่งในนั้นก็คือนางเอกสาวมินพีชญาวัฒนมนตรี มีการตัดต่อภาพหน้าของตัวเองใส่เข้ากับลิซ่าขณะที่นั่งอยู่บนบัลลังก์ตั่งทองพร้อมแคปชั่นว่า so proud of you Lisa แต่ก็ไม่วายกับกลายเป็นประเด็นมีชาวเน็ตบางคนมองว่าควรหาชุดเอง เอารูปคนอื่นมาตัดต่อใส่หน้าตัวเอง ทับลงไปแบบนี้มันไม่มีมารยาท และงานนี้สาวมีนก็ได้ตอบกลับเพื่อชี้แจงว่าอยาก cover ชุดนี้มากแต่ตัดไม่ทัน แน่เลยชอบมากน้องสวยมากขอตัดต่อไปก่อนแล้วกันค่ะ